นะครับวันนี้ก็จะพาไปชมวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ผมเรื่องคีย์ลัดเรื่องการใช้ต่างๆนะครับ อย่างตัวนี้นะเป็น RK68 นะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะจะมี สอง สีคือดำกับขาวนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบ หกสิบแปด ปุ่มเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตัวนี้อ่ะอันนี้มันดูด้านหลังกันนะครับ ตรงนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมี on off แล้วก็ B กับ G on off เนี่ยก็คือเปิดปิดนะครับ ส่วน B เนี่ย B เป็น Bluetooth G ก็คือเป็น Wireless นะครับ ก็คือจะใช้ได้ทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wireless แล้วก็ต่อสายนะครับ ส่วนแต่ว่า Wireless เนี่ยก็คือจะมีตัว receiver อย่างนี้นะใช้ต่อกับคอมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู ถ้าเปิดใช้ครั้งแรกนะครับ แล้วเป็นแบบว่าอย่างที่บอกไปเป็นตัว B นะครับ อย่างนี้ปึ๊บ ถ้าตัวนี้เป็นตัว B นะก็คือเป็นโหมดบลูทูธอยู่นะครับ ก็มาดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะแบบว่าเหมือนมีไฟตรงนี้กระพริบนะครับ ก็คือจะเป็นแบบว่า เตือนว่าเรายังไม่ได้เชื่อมต่อหรือว่าไม่มีการต่อ device ที่หนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้บลูทูธสามารถต่อได้สาม device ก็คือจะเป็น อ่ากดฟังก์ชัน Q ก็คือเป็นหนึ่งฟังก์ชัน W ก็จะเป็นอ่าสอง แล้วส่วน E ก็จะเป็นสามแบบนี้นะครับ ก็คือจะสามารถต่อได้สาม device พร้อมกัน แต่จะเลือกใช้ได้แค่ทีละหนึ่งนะครับอ่ะ ต่อไปอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่า wireless ก็คือตัว G นะครับปึ๊บพอเป็นตัว G ปึ๊บ อ่ะของตัว G เนี่ยจะเป็นตัว P ที่กระพริบนะครับ คือจะไม่มีการต่อ wireless ก็คือตัว receive เนี่ยยังอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ต่อกับคอมเนี่ยไฟจะดับไปนะครับอ่ะเดี๋ยวลองต่อให้ดูเลยแล้วกัน ฟึบ อ่ะนะครับก็ไฟก็จะหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ที่สามารถต่อ ยู เอส บี ได้ก็คือต่อเป็น wireless จะโอเคกว่านะครับอ่ะส่วนบลูทูธนะครับปึ๊บอ่ะกลับไปบลูทูธทีนี้ก็ยังขึ้นกระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเราจะต่อในมือถือดูนะครับ ลองต่อหนึ่งตัวก่อนดูปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บทีนี้อ่ะพอเราต่อแล้วนะครับ เห็นไหมว่ามันจะแบบว่าเชื่อมต่อเป็น อาร์ เค นะครับ แล้วพอดูที่คีย์บอร์ด ไฟก็จะกระพริบหายไปแล้วเป็นปกติแล้วนะครับอ่ะลองพิมพ์ดูในมือถือนะครับ อันนี้นะส่วนการจะพิมพ์ภาษาไทยหรือเป็นภาษานะครับ ถ้า Android ต้องใช้แอปเป็น เก้าสี่สองศูนย์ ไทยคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ปึ๊บเลือกแป้น ปึ๊บ เปลี่ยนภาษาได้ไหมเปลี่ยนภาษาปึ๊บ อ้าวได้แล้วนะครับ เห็นไหมมีภาษาไทย นะครับ ก็คือต้องใช้แอปนั้นนะแล้วก็ไปตั้งค่าของมือถือแต่ละรุ่นนะครับ ใน YouTube เนี่ยอาจจะมีสอนอยู่นะการตั้งค่าใช้คีย์บอร์ดแต่ว่าบลูทูธที่เป็นกับ Android นะครับ ก็ลองหาดูได้นะ อันนี้จะมาพาดูเบื้องต้นเฉยๆว่าตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับโหมดไฟนะครับโหมดไฟก็คือจะเป็นการใช้ปุ่มฟังก์ชันนะปุ่มฟังก์ชันกับปุ่ม ขอขวดหรือคอคนนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับนี่เป็นโหมดต่างๆ ส่วนโหมดเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้แต่ส่วนสีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีอื่น กดฟังก์ชันแล้วก็เป็นทอพุเท่าหรือว่าตัวมอม้าน้อยกว่านะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนสีนะครับนี่นะแต่ละโหมดก็คือจะมีสีที่มากมาย เพราะว่าตัวนี้เป็น อาร์ จี บี แบบ full ด้วยนะครับนี่ อ่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปึ๊บ ส่วนความเร็วและความไวของอ่าไฟอ่ะปรับงี้ อ่ากระพริบเห็นไหมจะเป็นการแบบว่าทำให้เรามันช้าวิ่งช้ากระจายช้าส่วนนี้ก็ทำให้เร็วขึ้น นะครับนี่ ปุ๊บจะวิ่งไวส่วนนี้ก็คือความสว่างนะครับฟังก์ชันลูกศรลงนะครับเป็นความสว่างของโหมดนั้นๆนะครับนี่ นี่ก็เป็นแบบว่าการปรับโหมดไฟนะครับตัวไฟเนี่ยสามารถปรับเพิ่มเติมได้ที่ซอฟต์แวร์นะใครอยากว่าเอ้ยไม่อยากมานั่งกดเนี่ยก็ไปปรับที่โปรแกรมได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมหรือไม่ก็ทักมาในเพจก็ได้เดี๋ยวแอดส่งลิงก์ให้โหลดแล้วกันนะครับเผื่อลิงก์มันมีปัญหามันเสียนะฮะ ส่วนการจะใช้ F ต่างๆนะสังเกตว่าตัว F กับตัวตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ช่องเดียวกันข้างบนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นการใช้สลับโหมดนะครับ อ่าจะเป็น เอฟ ห้า นะครับสำหรับบางคนที่แบบว่ากดปุ๊บมันเป็น เอฟ ห้า เนี่ยอยากใช้ตัวเลขนะครับก็มากดฟังก์ชันนะครับแล้วก็ control ซ้ายนะครับไฟจะกระพริบหนึ่งทีอ่ะประมาณนี้แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เห็นเปล่ามันจะเป็นเลขห้าแล้วนะครับห้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะไม่ขึ้นตัว F แล้วนะครับตรงนี้ถ้าอยากใช้อีกทีหนึ่งก็คือกดฟังก์ชัน control เหมือนเดิมนะครับก็จะกลับไปเป็นโหมด F เหมือนเดิม เห็นไหมอ่าก็คือเป็นการสลับโหมดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ ใครที่จะใช้ F เนี่ยก็ลองกดดูนะฟังก์ชัน control จะเป็นการสลับระหว่างตัวเลขแล้วก็ตัวฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ ส่วน media key ก็คือพวกเครื่องคิดเลขเพลงหยุดเพลงอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ในหมวดของ F นะครับอันนี้กดดูนะครับจะเป็น เอฟ ห้า เอฟ หก นะครับถ้าเราจะใช้อ่ะ เอฟ สี่ อันนี้คือน่าจะเครื่องคิดเลขหรือว่าอะไรวะเครื่องคิดเลขนะครับแล้วก็กดฟังก์ชัน สี่ นะครับ อ่ะจะขึ้นเครื่องคิดเลขอย่างนี้นะครับตัวพวกนี้เนี่ย media key เนี่ยจะอยู่ในหมวดของ F นะครับผมอ่าก็ต้องใช้โหมด F ก่อนถึงจะใช้เป็นพวก media key ต่างๆได้นะครับ ส่วนปุ่มต่างๆ insert pause scroll dock เนี่ยก็นะครับใช้เป็น ฟังก์ชันแล้วก็กดนะครับมันจะเป็นการใช้ ปุ่มพิเศษของอันนั้นนะครับก็ใช้ไม่ยากนะครับประมาณนี้แล้วส่วนเรื่องชาร์จเรื่องไฟเนี่ยก็จะต่อไฟเนี่ยเดี๋ยวต่อให้ดูนะครับเพราะต่อไฟมันจะเป็นการชาร์จนะฮะ นี่นะครับถ้าเวลาชาร์จนะครับมันก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับส่วนถ้าแบตใกล้หมดเนี่ยเท่าที่ลองใช้มานะครับมันจะมีไฟขึ้นตรงปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะจะเป็นไฟสีแบบว่ากระพริบกระพริบเลยก็คือแบตใกล้หมดแล้วนะครับก็ ให้ต่อชาร์จได้เลยนะครับหรือจะชาร์จไปเล่นไปก็ได้นะเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น Type C นะครับก็ใครที่สะดวกกับว่าต่อสายก็ต่อสายเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นี่นะครับก็ต่อ Type C ใช้ได้เลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยไอ้ก็ต่อสายเล่นนะครับเพราะว่ากลัวแบตหมดเงี้ยเล่นไปแล้วแบตหมดอะไรอย่างนี้ก็ต่อสายสบายใจสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับการใช้ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าอยากดูอย่างอื่นเพิ่มเติมก็นี่ครับมันจะมี user คู่มืออยู่ก็คือเป็น manual นะครับก็คือดูได้นะว่าการใช้ต่างๆเนี่ยกดอะไรยังไงบ้างเผื่อบางคนเปลี่ยน keycap ไงมันไม่มีอะไรบอกอย่างนี้ก็ใช้คู่มือเนี่ยดูได้นะครับผมขอบคุณครับเอ๊ะลืมบอกไปตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษนะครับผมก็ สอบถามเพิ่มเติมนะครับทักเพจมาได้เลยนะครับมีโปรให้สำหรับทุกคนแน่นอนนะครับ RK68 นั่นเอง